สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับดิฉันรองศาสตราจารย์นงลักษณ์ มโนวลัยเลาจากภาควิชาอาชีวศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าบัญชีออนไลน์ของเรานั้นปลอดภัยจริงหรือเปล่า ทำไมบางคนถึงถูกแฮ็กทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดหรือคุณเคยได้รับอีเมลแปลกๆแล้วเผลอกดลิงก์ไปไหมคะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าลิงก์พวกนี้ค่ะที่ทุกคนกดอาจมีอันตรายที่จะส่งผลต่อข้อมูลออนไลน์ของเราข้อมูลของคุณอาจจะไปตกอยู่ในมือของแฮกเกอร์โดยไม่รู้ตัวถ้าเราไม่ระมัดระวังตัวให้ดี วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันในเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือที่เรียกกันว่า Cyber Security ทำไมเราต้องรู้จักและก็สนใจในเรื่องนี้ก็เพราะครูอาชีวศึกษาไม่ได้สอนแค่ทักษะอาชีพกับวิชาชีวิตเท่านั้นแต่ต้องเตรียมความพร้อมให้กับโลกอนาคตที่เด็กทุกคนจะต้องเข้าไปเผชิญในการทำงานเต็มไปด้วยภัยทางไซเบอร์ไม่ว่าจะประกอบอาชีพช่างไฟฟ้านักออกแบบกราฟิกหรือช่างยนต์ทุกอาชีพจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีหากไม่รู้วิธีป้องกันตัวเองก็จะเป็นภัยอันตรายความเสียหายก็จะเกิดขึ้นอาจจะมีมากกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ Cyber Security ไปด้วยกันเพื่อให้มั่นใจไม่ว่าจะเป็นการทำงานในสายไหนก็จะสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยค่ะ Cyber Security นะคะหรือความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็ให้ความสำคัญเพราะวันนี้เราทำทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินการล็อกอินเข้าใช้ระบบบัญชีต่างๆหรือแม้กระทั่งการใช้แชทส่วนตัวหากเราไม่ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกหลุดออกไปสู่มือแฮกเกอร์ขโมยออกไปใช้ได้ง่ายๆเลยค่ะสมมุตินะคะว่าถ้าคุณได้รับอีเมลแจ้งเตือนที่ดูเหมือนเป็นแอปธนาคารส่งมาแล้วมันดูเหมือนจริงมากให้แจ้งแจ้งมาว่าคุณต้องเข้าไปอัปเดต password ไม่งั้นบัญชีจะถูกระงับการใช้งานนะคะแล้วคุณเผลอกดลิงก์เข้าไปมันก็จะพาไปที่หน้าเว็บที่เหมือนกับเว็บธนาคารแต่จริงๆมันคือเว็บปลอมค่ะพอคุณกรอกรหัสผ่านลงไปนะคะจบเลยค่ะแฮกเกอร์ก็จะได้ข้อมูลของคุณไปโดยเรียบร้อยซึ่งการกระทำอย่างนี้นะคะเราเรียกกันว่า ฟิชชิง ค่ะ ฟิชชิง ก็คือเทคนิคการหลอกลวงทางออนไลน์ที่แฮกเกอร์ใช้เพื่อที่จะขโมยข้อมูลสำคัญของเรานะคะเช่นรหัสผ่านข้อมูลบัตรเครดิตหรือข้อมูลส่วนตัวที่เป็นข้อมูลสำคัญที่เราต้องระมัดระวังไม่ให้ใครเขาสามารถได้ข้อมูลเหล่านั้นไปได้แล้วพวกนี้เขาจะปลอมตัวเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะเนียนมากเลยค่ะเช่นธนาคารหรือหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วส่งอีเมลมาหลอกเราตามที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ต่อไปนะคะเราก็จะพูดถึงกันเรื่องของ มัลแวร์ ค่ะเป็นซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อซึมเข้ามาขโมยข้อมูลแล้วก็ทำลายระบบของเราแล้วก็ควบคุมอุปกรณ์ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว มัลแวร์ ก็จะสามารถแพร่กระจายผ่านไฟล์ทั้งไฟล์แนบจากอีเมลลิงก์ปลอมซอฟต์แวร์เถื่อนนะคะที่เราเผลอโหลดมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเว็บไซต์อันตรายต่างๆเหล่านี้ค่ะหรือแม้กระทั่ง ยู เอส บี ที่เราไปใช้งานเป็นประจำเนี่ยที่เราไปจิ้มกับคอมพิวเตอร์อื่นๆมันก็อาจจะติดไวรัสเข้ามา อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราได้ MITM หรือ Man in the Middle Attack คือการโจมตีกลางทางเป็นเทคนิคที่แฮกเกอร์ใช้ในการแอบดักฟังหรือแอบแก้ไขข้อมูลที่ส่งระหว่างสองฝ่ายค่ะ โดยที่ไม่ทันรู้ตัวเลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะเคยใช้ Wi-Fi ในที่สาธารณะเนาะ หากคุณเผลอไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ปลอมที่แฮกเกอร์เขาสร้างขึ้นมาแล้วมันเนียนมาก เราก็อาจจะถูกแฮกเกอร์จับข้อมูลไป ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการ login password หรือแม้กระทั่งเลขบัตรเครดิตค่ะ แล้วเลขบัตรประชาชนที่คุณกำลังกรอกในเว็บก็อาจจะถูกดูดไปอย่างง่ายดาย แล้วอย่างนี้เราจะป้องกันตัวเองยังไง วิธีการป้องกันตัวเองจากเหล่าแฮกเกอร์ที่กำลังจะแฮกข้อมูลของเรา ก็จะต้องทำอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ถูกวิธีด้วย เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะถูกแฮกได้ค่ะ เช่นการตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ซ้ำกัน คือการตั้งรหัสที่ค่อนข้างจะยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ อาจจะมีประมาณ สิบสอง ตัวอักษรขึ้นไป ควรมีตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่สลับกัน และมีสัญลักษณ์พิเศษอื่นๆ เช่นดอกจัน เครื่องหมายต่างๆนะคะ เพื่อไม่ให้จำสามารถถอดรหัสได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย พยายามอย่าใช้รหัสผ่านที่มันเหมือนกันหลายๆบัญชีค่ะ เพราะหากแฮ็กหนึ่งบัญชีนะคะแฮกเกอร์ก็จะสามารถเข้าได้หมดทุกบัญชีถ้าเราใช้รหัสเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมนะคะ เปิดการใช้งาน Two Factor Authentication หรือ ทู เอฟ เอ ค่ะ เพื่อการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอน ช่วยเพิ่มระดับของความปลอดภัยนะคะ เช่นต้องการต้องใส่รหัสผ่านที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียว แล้วก็ โอ ที พี ที่ส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ แม้แฮกเกอร์จะสามารถขโมยรหัสผ่านไปได้ แต่หากไม่มี โอ ที พี ก็จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญของเราได้เนาะ การหลีกเลี่ยงที่จะใช้ Wi-Fi สาธารณะก็มีความจำเป็นค่ะ เราควรจะเปิด วี พี เอ็น เพื่อเข้ารหัสข้อมูลก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายเลยเราต้องตั้งสติแล้วก็คิดก่อนการกดทุกครั้งค่ะ หากมีข้อความแจ้งเตือนหรือมีอีเมลหรือ message อะไรเข้ามานะคะ ต้องให้คิดเสมอเลยค่ะว่ามันต้องหลอกเราแน่ๆนะคะ เช่นคุณได้รับสิทธิ์ในการจะได้รับทองคำแท่งราคาหมื่นบาทแสนบาทฟรี ต้องโอนเงินไปก่อนเพื่อเป็นการจองสิทธิ์หรือพวก romance scam อะค่ะ ที่บอกว่าเข้ามาในลักษณะหลอกให้รัก แล้วก็ให้เราโอนเงินไป โอนเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราคิดเสมอเลยว่านี่คือกลโกงนะคะ มันอาจจะมาในรูปแบบของแฮกเกอร์หรืออาจจะมาในรูปแบบของตัวปลอมเพื่อมาหลอกลวงให้เราเอาข้อมูลให้เขาไป ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆแล้วก็ง่ายๆนะคะ แล้วที่สำคัญธนาคารจะไม่ขอรหัสผ่านค่ะ หรือพวก โอ ที พี ทางโทรศัพท์นะคะแฮกเกอร์เนี่ยเขาก็ชอบที่จะหลอกลวงเราด้วยวิธีต่างๆ แล้วก็พยายาม upskill เพื่อให้เท่าทันกับความสามารถในการที่จะ detect ของพวกเรานะคะ ดังนั้นเราต้องมี skill อย่างหนึ่งก็คือการระวังตัวให้มากที่สุด แล้วก็ป้องกันตัวเองให้มากที่สุดค่ะ เราก็จะลดความเสี่ยงได้มากขึ้นนะคะ แล้ววิธีที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือการตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรง เปิด ทู เอฟ เอ แล้วก็อย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะโดยเด็ดขาด อย่าหลงเชื่อข้อความหรืออีเมล หรือคำพูดที่ดูมีพิรุธหรือน่าสงสัย มันจะเนียนแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเรามีต่อมเอ๊ะ แล้วเราใช้การเอ๊ะบ่อยๆเนี่ย มันก็จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเราได้นะคะ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นของ Cyber Security ที่ทุกคนต้องรู้ไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานในสายไหน ความปลอดภัยบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่สำคัญและมองข้ามไม่ได้ เพราะแค่คลิกเดียวข้อมูลของเรารั่วไหล แล้วก็เราอาจจะเสียเงิน แล้วก็เสียข้อมูลส่วนตัวไปโดยไม่รู้ตัวจำไว้นะคะ ความปลอดภัยทางไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องของโปรแกรมเมอร์หรือเรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนค่ะ คิดก่อนกดระวังก่อนแชร์ ปลอดภัยจากแฮกเกอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ถ้าหากชอบเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ